อย่าเอาแต่เสพแล้วให้คนอื่นสำเร็จครับ
อืม
แต่คุณต้องเสพเพื่อมาสร้างครับ
จริงเฮ้ยคำนี้ดีมาก
ใช่
อย่าเอาแต่เสพเพื่อให้คนอื่นสำเร็จ
อืม
ถ้าแปลให้ฟังง่ายๆ เหมือนวันนี้คุณนั่งดูไลฟ์เมย์กับวานใช่ป่ะ
เออ
คุณกำลังทำให้เมย์กับวานสำเร็จอยู่ คุณเพิ่มยอดวิวนี่พูดตรงๆเลยนะแบบว่าแบบไม่เราแฟร์ๆอยู่แล้ว
<laughs> เออ ครับ
เหมือนคุณดูเราอะเราได้ engagement เราดังขึ้น
อืม อืม
เรามียอดวิวที่มากขึ้นชีวิตเราสองคนอะดีขึ้นแต่สุดท้ายอะคุณดูเวลาคุณก็เสีย
อืม อืม อืม
สุดท้ายคุณดูแล้วคุณไม่เอากลับไปทำอะไรเลยอะ
อืม
นั่นคือการที่วานพูดแบบโคตรดีเลยว่าคุณเสพแล้วคุณกำลังทำให้คนอื่นสำเร็จแต่ตัวคุณอยู่ที่เดิมเข้าใจปะเพราะฉะนั้นคุณต้องเสพแล้วคุณต้องเอาไปด้วย
อืม อืม
เอาไปทำด้วย
ใช่ ใช่ต้องเสพมาเพื่อสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ก่อนอย่างเช่นวันนี้เขาสอนเรื่องคอนเทนต์โอเคจดไว้เลยวิธีการคิดคอนเทนต์แล้วคุณเหมือนกันถ้าวันนี้คุณมัวแต่ดูเหมือนกันแล้วคุณไม่เอาไปทำไอ้ที่คุณดูมาไม่มีประโยชน์
อืม อืม อืม
ไม่มีประโยชน์เพราะคุณไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณดูมาเนี่ยมันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้
อืม เออ
หรือมันเชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้
อืม
แต่ถ้าคุณดูแล้วปุ๊บโอเคลองไปทำดูจะรู้ได้เลยว่าพรุ่งนี้โหไอ้ที่เขาสอนเรามามันใช้ได้จริงๆว่ะ
เออ
กลายเป็นว่าอะไรคุณได้อารมณ์ที่จะกลับไปดูเขาอีกถ้าวันนี้เขาไลฟ์ต่อหรือถ้าวันนี้เขาลงคลิปวิดีโอนั่นแหละมันจะไปต่อได้เรื่อยๆ
อืม
แต่ถ้าวันนี้ดูปุ๊บก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีแหละเพราะยังไม่ได้ทำไง เสร็จแล้วก็ความคิดก็ตีกันใน่หัวพอรับมาเยอะๆรับมาเยอะรับมาเยอะปุ๊บ
ใช
ก็ไม่รู้จะต้องเริ่มตรงไหนก่อน
ใช่
<laughs> ทำตรงไหนก่อน
กลายเป็นแบบเยอะไปอีก
ใช่